สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะ
ครับ
วันนี้นิ้งฐานิดา
พบกับตั้มพลอยขวัญนะครับ วันนี้ตั้มนำรถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆนะครับ
อืมสวย
เป็นอะไรไม่ได้เลยครับ เป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ TRD
ใช่ค่ะ สองจุดสี่
นะ
TRD ตัว Prerunner ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็น double cab สี่ประตูสวยๆ คันนี้แหละค่ะ โอ้โหมีอะไรดีบ้างพี่ตั้มคันนี้
ครับผม ปีสองพันสิบหกจุดสองพันสิบเจ็ด นะครับ
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่าเพิ่งมาใหม่ๆนะ ดูสภาพรถเพิ่งเข้าเลยนะครับ
ใคร
ขาวเนียนมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ ลองให้นิ้งแนะนำหน่อย
ใครเห็นโฉมคันนี้ก็ต้องบอกว่ามันสะดุดตามากเลยนะ มันหล่อ มันเท่ มันเตะตานะ เพราะมันเป็น Revo TRD คือเป็นตัวท็อปนะ
อืม
แล้วก็แต่คันนี้เป็นคา เป็นเกียร์ manual นะคะ ด้านหน้าพี่ตั้มเห็นไหมนี่นี่ไล่มันเลยค่ะ
ครับผม
ไฟนะคะ
ก็ยังมีสเกิร์ตมา
อ่ะยังเป็นไฟเดิม ใช่สเกิร์ตเนี่ยตัวเนี้ยชุดแต่ง
อ่ามีสเกิร์ตที่ ให้ดูแบบว่า เอ้ย
แต่งสวยๆเลย
มีพลังอะครับผม
ค่ะ แล้วก็ได้ไฟเนี่ยเป็น daytime เป็น แอล อี ดี ให้แล้วล่ะอันนี้นะคะ ไฟตัดหมอกยังได้เป็นหลอดฮาโลเจนเนาะ
อืม
โอเค หลอดไส้อยู่ แล้วก็รวมไปถึงด้านหน้าพี่ตั้มคะจะพาไปดู
ก็ยังคงเอกลักษณ์อยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็นล็อกโคนะครับผมนะ
ใช่ค่ะ เพราะมันปีสิบหกจุดสิบเจ็ด
เรามาดูโครงสร้าง
นะคะ
ปั๊บ
โอ้ต้องบอกว่าคันนี้เลขไมล์น้อยแล้วสวย ใช่ไหมคะพี่ตั้ม
ใช่
แจ่มๆเลยถ้าเป็นผู้หญิงนี่เขา
รถปี สองพันสิบหกจุดสองพันสิบเจ็ด
เป็นผู้หญิงนี่เขาเรียกว่าอะไรคะ ยังใหม่ๆ
โอ้โห คือเปิดซิงเลยดีกว่าครับผมนะ
ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะโอ้
นะครับเอาจริงๆ
พี่ตั้ม
คือป้ายแดงขายอยู่
ออกสื่อเลยนะ
แปดแสน แปดแสนเก้าหมื่น
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม ตามตามมานะครับ เห็นไหมโครงสร้างก็คือตาโตโยต้าต้องอยู่นะครับ นี่คือสดๆเลยครับ อันนี้เดิมทั้งชิ้นนะครับผมเนี่ย เดิมทั้งชิ้นเลยนะ ไม่มีน็อตไม่มีการขยับสักตัวเห็นไหมซับในไม่มีการขยับนะครับ อ่า เรามาดูฝากระโปรง ฝากระโปรงเนี่ยยังปกติเห็นไหมอ่า ป้ายพลาสติกยังอยู่ แผ่นกันความร้อนอยู่ อะไรยังอยู่เห็นไหม
ค่ะ
อ่า สติ๊กเกอร์เห็นไหมตรงนี้ก็ยังไม่หลุดยังอยู่ปกติ
โอ้โหแบบ
มาเรามาดูแก้มขวานะ เห็นไหมยังอยู่โครงสร้างอยู่ปกติ กระโหลกในก็ยังอยู่ปกติ
ค่ะ
มาไล่มานะครับนะระหว่างคานนะครับ เชื่อมต่อระหว่างคานเห็นไหมมาตัว R อยู่ครบนะครับ มาไล่มาตรงนี้ก็จะเป็นตัว L อยู่ครบ
ค่ะ
นะ อะไรที่ซีลจากโรงงานนะครับ ที่แต้มอยู่ยังอยู่ครบหมดนะครับ และที่สำคัญคือเครื่องยังไฉไลมากอยู่เลยฮะ
ใช
นะ ดูนะฮะ
่
ภายในเครื่องยังคือไม่ค่อยจะได้ใช้เอาจริงๆเลยเนี่ยเดี๋ยว
เอาใสๆเลยพี่ตั้มให้ดูฝั่งนี้เห็นไหมคะเนี่ย
เห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างนะผมบอกให้ช่วงล่างยิ่งใสกว่านี้อีก
คือไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำมันเครื่องมีอะไรเยอะเลยเครื่องยนต์ขอเสริมนิดนึงนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ
นะ
สองจุดสี่ นะคะนะแล้วก็ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะขับขี่ก็แรงถึงใจแล้วก็นี่ด้านนู้นก็ยังมีแผ่นเพจใช่ไหมพี่ตั้มมอกอยู่ครบ
ครับผม อ่าที่สำคัญ ดูรถนะครับ
ค่ะ
อย่าลืม อย่าลืมเห็นไหมบ่งบอกถึงแผ่นเพจเห็นไหมยังอยู่นี่ภายในยังอยู่ปกตินะฮะกระโหลกข้างในยังอยู่ปกติ ด้านในนะครับยังอยู่ปกติ
เนี่ย แต่ท่านผู้ชมคะถ้าดูจากภาพนะคะเพื่อนๆทุกคนคือรถเนี่ยยังไม่ได้เก็บรายละเอียดมาก
ยังไม่ได้เก็บเลย
แต่ยังสวยขนาดนี้ถึงที่บอกแล้วว่าสวยนิ้งจริงๆนะ
คือ คือเจ้าของเดิมเขาแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เดี๋ยว่
สวยนิ้ง ใช
เราดูจากไหนเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ตามตั้มมา
เดี๋ยวพอสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันนะคะ
นี่เดี๋ยวเรามาดูก่อน
นี่ด้านขวานะคะบาร์ด้านนี้ก็สวยๆอะค่ะ
อ่า
ความแจ่มของเขาคือล้อนะคะนะได้ขอบ
ครับผม ก็มาชุดแต่ง TRD นะครับผม
ใช่ล้อขอบสิบเจ็ดนะล้อแม็กเป็นลาย two-tone
นี่ ก็ กล้องกล้องซูมเข้าไปข้างในนะครับเห็นไหม
ค่ะอันนี้พี่ตั้มให้ดูโช้คด้วย
ภายในนี่แบบโอ้โหนะ คือแทบจะไม่ได้วิ่งเลยครับไม่ลุยงานเลยโช้คยังอยู่แบบว่าไม่มีขี้ดินติดเลยนะนี่ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะจริงๆนี่คือมาแบบว่าตั้งเลยเห็นไหม
ค่ะ
ก็จะมีแบบเนี้ยเห็นไหมเรามองเลยรถไม่ค่อยได้ใช้งานก็จะพร้อมกับแม็ก TRD แล้วนะครับ
เนี่ยสอง two-tone ด้วยนะแล้วก็ตัดสีแดงนะตัวยางได้เป็นยาง
ครับ
Bridgestone นะคะหน้ายาง
อ่า
สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด ยางใหญ่ๆใช้ได้อีกนานด้วยเนาะมีกาบตรงนี้ให้นะคะนี่สวยๆแล้วก็
อ่า แล้วก็จะบ่งบอกถึง TRD ข้างล่างสติ๊กเกอร์ถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมีบันไดครบนะคะชุดแต่งเนี่ยอันนี้มาจากโรงงานนะคะชุดนี้ไม่ต้องไปติดไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ
อ่า อ่า ครับผม นี่เรามาดูนะครับเดี๋ยวมาดูภายใน
ราคาของเราก็ไม่แรงด้วยนะคะถ้าเกิดเทียบจากป้ายแดงแล้ว
อ่ะมาดูโครงสร้างก่อน มาดูโครงสร้างนะครับ
อ่าดูโครงสร้างต่อเลย
มาดูโครงสร้างเห็นไหมข้างในไม่มีขยับนะน็อตไม่มีการขยับสักตัวเลยเห็นไหมนี่ซับเนี่ยซีลข้างในปกตินะครับอ่ารวมมาถึงอ่าซีลด้านนี้ติ๊กเกอร์ยังอยู่เห็นไหมฮะไม่มีการแกะนะ นี่น็อตไม่มีการขยับสักตัวเดี๋ยวมาดูฮะ
ชอบจังเลยอ่ะพี่โอ้ทั้งดีไซน์ทั้งสี
ฮะ อ่ะโหเห็นไหม
ทั้งโครงสร้าง
แช่แว็บเลยนะฮะ เรียงตัวแบบ
อะอะไรคือแช่เว็บ
แช่แว็บเงาไง
<laughs> เงาเว็บ
นะเงาตรงแช่แว็บเลยครับผม
ค่ะ เรียงตัวเหมือนอะไรทหารนะนึกว่าทหารเรียงแถวกันทีเดียว
นะ อ่า แล้วที่ผมบอกอะผมชอบยกสูงอย่างหนึ่งเนี่ยเวลามันขึ้นแล้วมันเท่ดูดีเนี่ยเพราะเราไม่สามารถขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยนะฮะเราจะต้องแบบ
ค่ะ และ ต้องโชว์
แม่ต้องจับดู
ต้องโชว์เท่ตลอดกับการขึ้น
นะ นี่ เท่ไหมการขึ้น
<laughs> เนี่ยถ้ามันเป็นรถเตี้ยคือถ้ารถเตี้ยมันไม่สามารถขึ้นอย่างนี้ได้ว่างั้นอ่ารถมันโดน
แล้วก็นั่งแบบ smart smart นี่ ถูกไหมเออ คือมันเอกลักษณ์ของตัวยกสูงเนี่ยมันมันเท่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเวลาลงเห็นไหมเวลาลงจากรถปกติปุ๊บปั๊บจับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่
ได้
นะ
ภายในนี่แค่เห็นนี่คือแวบๆก่อนนะยังไม่อธิบายรายละเอียดเดี๋ยวไปดูโครงสร้างต่ออีกนิดนึงด้านบนก็มีอันนี้ให้นะคิ้วกันสาดนะคะกันลมกันฝน
อ่ะ มา มาดู เหมือนเดิมนะครับ อือหือเห็นไหม อืม สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่แล้วดูดูข้างหลังดูข้างหลังดูข้างหลังดูดูรอยต่อข้างหลังนะรอยเชื่อมอาร์ตข้างหลังเห็นไหม
โอ้โห
เรียงสวยๆเลยนะฮะเห็นไหมเม็ดอาร์ตเรียงสวยๆจนถึงข้างล่างนะไม่มีสะดุ้งเลยนะครับ ไม่มีการแตะเลยนะ และเอกลักษณ์ก็คือจะมีตัวสเกิร์ตตรงนี้มานะฮะ
เขาอันนี้เป็นบาร์ให้เลยนะคะเป็น
อ่า
roll bar ให้ด้วยสวยๆแบบนี้เลย แหมมองแล้วเหมือนเรือเลยนะ
ลองเปิดดูสิ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเปิดเนี่ยเราดูท้ายก่อนท้ายก็จะ
ค่ะ
คือเห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าเหมือนกันนะครับคันนี้เห็นหน้าแล้วอยากเห็นหลัง
<laughs> เดี๋ยวนะตรงนี้
นะก็จะมาพร้อมชุดสเกิร์ตอย่างนี้มา
นี่ตากล้องดูนิดนึงนะสเกิร์ตเขาสวยนะพี่ตั้ม
อ่ะฮะ
เนี่ยสีแดงตัดดำแต่ว่ามันเป็นพลาสติกไม่ใช่ไม่ใช่สกอตไม่ใช่นี่นะไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะ
อ่ะฮะ
อ่า
นี่นี่นี่
เป็นกันชนแท้จากโรงงานนะคะมีตรา TRD ให้ด้วยนะ
นี่แล้วเราดูเราดูส่องตามกล้องไว้ข้างล่างนะครับ
ค่ะ
ดูภายล่างครับเห็นไหมช่วงโช้คช่วงอะไรไม่ผ่านการใช้งานหนักเลยเห็นไหม เห็นไหมยังอยู่แบบโอ้โหนี่ครับผมล้างนี่คือใหม่เลยนะนี่ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะ
เนี่ยแหละค่ะ
นะฮะ
พี่ตั้มบอกเลยใครสนใจคันนี้นะคะโทรได้เลยที่ตอนนี้เลยดีกว่าเดี๋ยว
นะ นี่ถ้าผมมุดได้ผมมุดให้เลยนะ
<laughs> เดี๋ยวบอกให้โทรก่อนนะโทร ศูนย์ เก้าเก้า
ใช่
สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 เผื่อใครอดใจไม่ไหวกลัวคันนี้ไปก่อนนะคะ
ครับผม อ่าฮะ
หรือว่า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ ให้พี่ตั้มจัดให้ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องรายละเอียดโปรโมชั่นกัน
ถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวผมผมทวนตรงนี้นิดนึงก่อนทวนทวนถอยตรงนี้ก่อน
อ่าเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกันนะคะ
นี่ผมทวนตรงนี้หน่อย
ป้าค่ะมาดูต่ออีกนิดนึงมันยังโชว์สวยไม่จบเลยค่ะ
นี่นี่ เนี่ยฮะดูการใช้งานของเขา นะ คือไม่ค่อยได้ใช้งานจริงคือจริงๆถ้าลูกค้าดูคันนี้แล้วรับรองเลยไม่ผิดหวัง
ใช่ค่ะ
นะฮะกับกับรถที่บอกว่าวิ่งแค่หลักหมื่นด้วย
ค่ะ
มา
นะรถของเรามีรับประกันอยู่แล้วนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ
เดี๋ยวเรามาดู อันนี้จะมีอันนี้ก็จะมีกล้องมองหลังนะฮะเห็นไหมอยู่ข้างหลัง
ใช่
กล้องมองหลัง
มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ
แต่เวลาขึ้นเนี่ยมันอาจจะต้องขึ้นแบบนี้ นะจะไม่ค่อยมีใครเปิด
ใช่ค่ะเพราะถ้าเปิดเนี่ยมันจะเหยียบบันไดไม่ได้มันก็เลยจะสูงขึ้นนะคะอ่ะ
อ่า เห็นไหม
อ่าโอเคพี่ตั้มไม่เปิดให้ดูเดี๋ยวเราดูละอองน้ำนิดนึงก็ได้นะคะมาค่ะมาค่ะ
อ่ะ อ่ะมาดูตามผมมา เห็นไหม
อ่ะ
ดูนะครับ สวยๆจริงๆเนี่ยนี่ยังไม่ต้องล้างเลยนะเห็นไหมก็จะเป็นอาร์ตรอยเชื่อมต่อนะฮะลายน้ำอะไรอยู่ครบ
โอ้โห ถ้าล้างนิดเดียวนี่เหมือน
นี่ นะฮะ
เหมือนใหม่ป้ายแดงเพราะว่า
เห็นไหม นี่ข้างหลังน็อตไม่ขยับเลยเห็นไหมกดเข้าไปนี่แบบอย่างนี้เลยนะนี่ดู ทางด้านซับในก็ไม่มีการขยับ
สวยเนาะเจ้าของใช้งานน้อยมากค่ะ
ต้องบอกไม่ค่อยได้ใช้มากกว่านะ
อืม
ดูรอยเชื่อมต่อเห็นลายน้ำไหมครับกับเม็ดอาร์ตเห็นไหมเรียงมาสวยๆเลย นะ
นานๆทีเราจะเห็นรถปีสิบหก สิบเจ็ดนะที่สภาพแบบสวยแบบสมบูรณ์ขนาดนี้
นี่ เดี๋ยว ผมให้ขึ้นมาถ่ายข้างบนแล้วจะเห็นบอกว่า
อ่ะ
มันมัน smooth แค่ไหน
ทีนี้ตากล้องจะขึ้นยังไงอะคะลำบากหน่อยนะคะ
มา เดี๋ยวลองดูกล้องขึ้นได้ไหม
อ่ะ ไปเลยค่ะ เชิญค่ะ อยากให้ดูหลังคาว่าทุกอย่างยังไม่มีการทำสีนะ
นี่ ดูนะครับเห็นความไฉไลไหมครับ นี่สีแบบคือแม้แต่หลังคายังเป็นสีอย่างนี้แสดงว่าคือเขาว่าเจ้าของเดิมจอดดูแลรักษาดีมาก
ขอเข้ากล้องเลยค่ะอันนี้เป็นลายอันนี้เป็นแหลกนะคะเวลาขนของเวลาใครไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอยากขนของเพิ่มอ่ารับน้ำหนักได้อีกเยอะเลยเกือบสิบกว่าโลกับยี่สิบโลอ่ะถ้ามีแหลกตัวเนี้ย
เห็นไหม อ่า สามารถเสริมได้ อืม เป็นทั้งกึ่งอเนกประสงค์นะครับแล้วก็สามารถไปไหนมาไหนได้นะฮะสี่ประตู
ใส่โครงเหล็ก ดีเนาะแล้วสี่ประตูคุณนั่งได้เยอะอ่ะด้านหลังก็ใส่ของได้ซื้อคันเดียวคุ้มค่าเลยค่ะ
ครับผม โอเค
นะที่รถบ้านพลอยขวัญโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 สอง
โอเค
ทำไม อ่ะเชิญตากล้องลงด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวให้กล้องลงก่อน
เออ วันนี้พี่ตั้มพาตากล้องนะคะเสี่ยงอันตรายมากเลยนะคะ เราจะเป็นสตันแมนกัน ไปค่ะเราไปดูโครงสร้างด้านซ้ายของรถกันบ้างแล้วเดี๋ยวจะเข้าสู่ภายในตัวรถกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายต่อนะครับผม นะฝาน้ำมันนะ นะ ฝาน้ำมัน ช่วงล่างนะคันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้ก็ยังปกติ ใสๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยฮะเห็นไหม เรามาดูประตูฝั่งนี้ นะ เห็นไหม ความความความเดิมของเขาเดิมมากๆครับสีใสๆ
อ่ะ นั่งด้านหลังให้ดูค่ะ
นี่คือไม่ยังไม่มีเก็บสีเลยนะครับ
นี่นั่งสบาย
พูดง่ายให้ลูกค้าดูรถแล้วพร้อมจบนี่คือล้างออกมาขายได้เลยอ่ะเรามาดูด้านนี้ครับเห็นไหมที่เมื่อกี้ผมบอกฝั่งนู้นเราก็ดูตะเข็บฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ดูลายน้ำเห็นไหม เม็ดอาร์ต ฮะเดินตรงสวยๆแบบนี้เลยครับไม่มีการแบบว่ามีบุบนะฮะหรือมีการกระเทาะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ อ่า
มา
เอกลักษณ์ของ TRD ด้านในเดี๋ยวให้คุยไปดูโครงสร้างต่อ
มา อ่ามา เห็นไหม
ยังไม่ถึงคิวค่ะ นะสวยทุกบานนะคะเรายืนยันได้ก็เลยให้ดูตรงนี้ก่อนถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็ดูจากคลิปนี้ไปเลย
สวยสวยสวยจริงๆ แล้ว แล้วที่สำคัญนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอีกต่างหาก
อ่ะปิดทำไมหนูอยู่นี่
อ้าวลืมเลย
<laughs> รอหนูด้วยนะคืออยากให้ดูด้านหลังนิดนึงนะคะด้านหลังเนี่ยก็คือนั่งสะดวกสบายเหมือนรถเก๋งนะคะเพราะว่าเป็นรถสี่ประตูธรรมดาอยู่แล้วนี่เอกลักษณ์ของ
ลืมเลย
TRD ค่ะพี่ตั้มขอโชว์ทั้ง
ครับผม
belt หน้า belt หลังยังไงก็ได้สายสีแดง
ถูกเบาะก็ยังเป็น
นะคะ
TRD เลย
ของแท้นะนี่คือแท้ต้องเป็นอย่างนี้เลยเดิมจากโรงงานแล้วก็เดินตะเข็บได้สีแดงแบบนี้ค่ะเบาะยังใหม่ๆอ่ะ
ครับผม อ่า
ยังใหม่กลิ่นใหม่ยังอยู่อ่ะโอ้ยรถปีสิบหกใช้ได้ไงเนี่ยสุดยอดไปด้านหน้าเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู นะเหมือนกันครับอ่าด้านนี้ซับด้านนี้เห็นไหม ดูปกติ อือหืออันนี้แน่นมาก เห็นไหมอ่าเดินมาสวยๆอ่ะดูข้างในดู ประตูด้านนี้บ้างครับซับในเห็นไหมปกติ โอ้สวยจริงๆคันนี้ได้ใสดูต้องบอกด้วยความใสนะมาพร้อมกับภายในนะครับที่เบาะนะมีแคปล่านะครับผม อ่ากับเบาะเป็นด้ายสีแดงเอกลักษณ์ของเขา
อ่าเดินตะเข็บแดงเป็นแบบเบาะบุนุ่มมานะคะ
นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูหน่อยมะอ่ะเดี๋ยวกล้องลองไปขึ้นข้างหลังดูสิ
เชิญค่ะ มา มันต้องให้ผู้ชายขึ้นนั่งนะคะถ้าขึ้นขับเดี๋ยวนิ้งจะไปด้านหลังให้ โอเคเรามาพร้อมแล้วนะเดี๋ยววันนี้ต้องพาไปขับขี่ด้วยนะพี่ตั้ม
ครับ เห็นรุ่นนี้เขาบอกว่าภัย
มันต้องขับแล้วนะพี่ คันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ manual นะห้าหก speed แล้วนะเนี่ยเกียร์ manual หก speed นะคะตัวหัวเกียร์เนี่ยหุ้ม อ่าด้วยหนังแล้วก็แถมมีคลิปแดงคลิปแดงเนี่ยจะตกแต่งทุกที่เลยเนาะแถบแดงแถบแดงให้แล้วก็ลายคาร์บอน Kevlar นะที่ประตูที่คอนโซลครบหน้าจอได้
ครับผม
touch screen ด้วยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะอืม
เห็นบอกว่ารุ่นนี้เขาทำเป็นช่วงล่างมาเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะช่วงล่างเขามีความทั้งแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ยึดเกาะถนนดีขึ้นแต่
อืม
ไม่กระด้างอ่าให้ความนุ่มนวลเขาเซ็ตค่าใหม่ค่ะเซ็ตค่าโดยเฉพาะตัว
อืม
TRD โดยเฉพาะเลยนะ
คันนี้ก็ยังมี
อืมมีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะคะเอ๊ะทำไมพี่ตั้มต้องส่งให้หนูพูดเนี่ย
อ๋อโอเค อยากรู้เว้ยครับผม
<laughs> พี่ตั้มพูดเองได้เลยนะคะ
ครับผม
อ่ะแอร์ยังเป็นรุ่นแบบแอร์บิดนะยังไม่ได้ดิจิตอล
ครับ ก็ยังมาพร้อมจอแล้วก็มี multifunction ถูกไหม
แต่ใช้งานง่ายอ่ะใช้งานง่ายแอร์เย็นนะ
หน้าสั่นเลยไหม
โอเคครบไม่สั่นละค่ะตอนนี้ <laughs> โอ้โหเพิ่งจะเห็นว่ามันมีช่อง cool box ให้ด้วยนะอันเนี้ยคำว่า cool box นะเพื่อนๆมาดูตรงนี้นิดนึงนี่มันจะมีช่องให้เปิดปิดอ่าช่องลมให้ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เย็นมากแต่มันช่วยเก็บอุณหภูมิได้นะพี่ตั้มมันจะไม่ร้อนแดดเวลาแบบไม่ร้อนจัดอะเวลาเราไปข้างนอกไปต่างจังหวัดนะสามารถเปิด
เออ ครับผม
cool box ได้ด้วย โอเค ตัว TRD เนี่ยขอเสริมให้นิดนึง
ครับ
มันเป็นตัว E ค่ะ อ่าถ้าเทียบนะมีตัว J โลสุดใช่ไหมแล้วตัว E แล้วก็ตัวท็อปสุดคือตัว
ครับ G
ตัว G นะ แต่ว่า Toyota Revo ตัวนี้ TRD จะเป็นตัว E ค่ะสังเกตที่พวงมาลัยจะมี
ครับ
multifunction ด้านซ้ายด้านเดียว
อืม
แต่ถ้าเป็นตัว G ท็อปสุดจะมี multifunction สองข้าง แต่ตัว E เนี่ย
อืม
TRD ก็ถือเป็นท็อปของตัว E แล้วค่ะ
ครับผม
นี่เชิญเลยนี่
ก็คือเอกลักษณ์ของเขาเห็นไหมก็จะมีแบบเป็นลายแคบบ้า
สวยค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปขับลองสมรรถนะการขับขี่ช่วงล่างกันสักนิดนึง
หรอ จะดีเหรอ
มีกล่องเก็บแขนให้ด้วย อ่ะกล่องวางเก็บแขน
อืม
กล่องวางแขนค่ะ อ่ะกล่องเก็บของวางแขนนะคะ นะด้านหลังตากล้องเป็นไงบ้างเอ่ยแน่นเลยไหมคะต้องถือกล้องด้วยนะนี่เราก็คือเราอยู่ที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนพรานกตัดพุทธมณฑลทางที่จะไปสามแยกไฟฉายนะคะ ถ้าเรามาจากกาญจนาเจอเนติบัณฑิตให้เลี้ยวซ้ายมา จะเจอศูนย์รถยนต์รถบ้านพลอยขวัญเรานะคะ ตอนนี้พี่ตั้มกำลังพาทุกคนไปกับรถ Toyota Revo TRD ปี สิบหก จดทะเบียนปี สิบเจ็ด
ครับผม
นะคะ ตอนออกใหม่ป้ายแดงราคา แปดแสนเก้าหมื่น เกือบ เก้าแสน นะคะ
ครับ
รถบ้านพลอยขวัญเราให้ราคาไปเลยพี่ตั้ม
หกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
หกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เก้าพันบาท
โอ้โห คือหายไป สองแสน แล้วนะ แต่ว่ารถคันนี้คือเหมือนใหม่ป้ายแดง
ครับผม
เพราะว่ารถคันนี้คือไมล์วิ่งมาเท่าไหร่นี่ ถ้าให้ดูไมล์หน้าจอพี่ตั้ม
โอ้โห ไม่อยากบอกเลยไมล์วิ่งสี่สี่สี่หมื่นกว่าสี่หมื่นกว่าโลเองครับ
อ่ะดูสดๆเลยนะเนี่ย ไมล์สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ โอเค เช็คศูนย์ได้เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ คันนี้ โอ้โห ขอคาด belt สีแดงหน่อย ใครที่ชอบรถยนต์สไตล์นี้นะคะ อเนกประสงค์เนาะ ชอบลุยได้ ขนของได้
ครับ
เราก็ไปเที่ยวได้หมดนะ
แล้วยังไงได้อีก
มันได้ทุกอย่าง
ครับผม
อืม คือพี่ตั้มไม่ได้ขับเกียร์เมนวลนาน <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยนะ
ส่วนใหญ่จะขับแต่ออโต้
ปกติพี่ตั้มกันนี้ขับเป็นกันเกียร์ออโต้นี่เนี่ยคือสงสัยว่าเอ๊ะ เอ๊ะทำไมพี่ตั้มยังแบบว่าไม่ค่อยคล่อง อ๋อ โอเค โอเค เสียง belt มันเข้าเตือนนิดนึงก็ดีนะ เป็นระบบเตือนความปลอดภัย พวกเอ่อ เอ บี เอส อ่ะฮะ Airbag เอ
อืม
บี เอส อี บี ดี Traction Control มีให้ครบอยู่แล้ว เราไม่ต้องอธิบายกันเยอะ
ครับผม
นะ กับ Toyota Revo TRD คันนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นเด็ดๆให้ว่าคนอยากได้รถคันนี้ซื้อได้ในราคาถูกแล้วยังมีโปรโมชั่นผ่อนถูกอีกนะคะ
อืมปะ
เดี๋ยวเปิดให้ค่ะ เราก็ไปขับขี่ทดลองกันมาแล้วนะคะ กับ Toyota Revo TRD สองจุดสี่ ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด
ครับผม
คันนี้ พี่ตั้มคะ คันนี้ถ้าใครอยากได้ ตอนนี้ราคารถบ้านพลอยขวัญอยู่ที่
หกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเรทผ่อนเนี่ยปกติต้องอยู่ที่ประมาณ
ครับผม คันนี้นะครับผ่อนปกติแล้วอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน กว่ากับ หมื่นสี่พัน
ประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่นะคะ
ครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับมีจัดแคมเปญให้นะครับ
อ่ะ
หนึ่งปีแรกผ่อนอยู่ประมาณไม่ถึงหมื่น
พี่ตั้มจะให้ผ่อนถูกกว่านั้นก็คือ
ครับผม
ผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่น ภายในปีแรกนะคะกับ Toyota TRD เลยนะ
ครับผม แล้วคันนี้สามารถนะครับผ่อนได้แปดสิบสี่งวดนะ
อุ้ยสวยมาก แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ
ให้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะสองบาทกว่าด้วย
ได้ค่ะ ได้ดอกเบี้ยสอง
นะ
บาทกว่านะคะ
ออก ออกกระบะสี่ประตูแต่ได้ดอกเบี้ยสอง สองบาทกว่านะครับผม
โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญ
คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะ
ไม่ต้องพกตังมานะครับผมคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ทะลักทะลวงนะครับ
อ่าฮะค่ะ
ผมขายหกรถบ้านพลอยขวัญขาย หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ
ค่ะ
เจ็ดแสนกว่า
จัดข้ามจัดท่วม
ถูกครับนี่นี่คือมันไม่ได้จัดท่วมครับคือหมายว่าราคากลางอ่ะเขาเกินนะครับราคากลางเขาเจ็ดแสนกว่าแต่เราขายเพียงแค่หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน
นะคะ ค่ะค่ะ อืม
บาทเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าประวัติดีนะครับไม่ต้องอะไรเลยนะครับนะเตรียมบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
ค่ะ ค่ะ
สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนและสมุดบัญชีมานะครับใช้แค่สี่อย่างแต่ถ้านอกเหนือจากอาชีพพวกพนักงานเงินเดือนนะครับอาชีพอิสระออกได้ทุกอาชีพนะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรจะขับกงขับแก๊ปนะหรือว่าจะทำงานบุคคลจ้างบุคคลอะไรผมจัดได้หมดนะขอแค่คุณมีอาชีพที่จริงนะครับถ้าเกิดลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดล่ะเหมือนกันครับนะโทรหาผมศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า สามารถดูรถได้ไหม
หนึ่งสองศูนย์ สองสามแปดสี่
ค่ะ
นะเรามีบริการนะครับมีทีมงานไปดูแลให้นะครับถึงที่อยู่ที่บ้านไปบริการให้เลย
พี่ตั้มไปขายมาแล้วนะ จังหวัดไหนๆก็ไปมาแล้วอืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถ
ค่ะเราเข้าใจ
นะครับไม่สะดวกมาเราก็ดูจากที่ผมรีวิวเนี่ยครับถ้าเชื่อใจกันหรืออยากจะดูรถผมก็สามารถขับไปดูได้
ค่ะ โอ้โห
เสร็จปุ๊บผมก็จะมีทีมงานนะครับที่ไฟแนนซ์จะวิ่งไปบริการให้ถึงที่โดยที่ท่านไม่ต้องมาแบบว่าต้องเดินทางหรือว่ารู้สึกเหนื่อยนะเรามีบริการให้
ค่ะ อ่า อืม
ครับผม
ถ้ายอดจัดได้สูงขนาดนี้ก็แปลว่าคันนี้อาจจะออกรถใช้เงินน้อยที่สุด
โอ้น้อยมาก
หรือ ใช้น้อยมากนะอ้าว
ศูนย์บาท
หรือแทบไม่ต้องใช้เงินแล้วนะคะเครดิตดีเรียกง่ายว่าฟรีดาวน์ไปเลยแต่เรื่องเครดิตเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ศูนย์บาทศูนย์บาท ครับ
แล้วก็ถ้าใครใช้บัตรเครดิตใช่ไหมพี่ตั้ม
ถูกต้อง
นะ
วีซ่า
วีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดก็ได้เกินหนึ่งปีแล้ว
อ่า ครับหรือว่าสิบสองรอบบิลพอดีก็ได้ครับ
ค่ะ มาเลยค่ะ เอากระเป๋าประชาชนเข้ามา
ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว
ใบเดียวพอนะคะ เอกสารอื่นยังไม่ต้องนะ
นะ
มาเช็คกันเลย
นั่งรอเลยถูกไหมมาหาใครดี
ใช่ค่ะ มันรู้ผลไวมากเลยอ่ะ มาหา
หมุนไวไวจริงๆนะ
มาหาพี่ตั้มเลยก็ได้นะคะ ขอเสริมนิดนึงนะ สำหรับพี่ตั้มเนี่ยคือเขาเก่งเรื่องไฟแนนซ์มาก
อ่าครับผม
ใครที่มาที่นี่นะคะ แล้วก็ติดต่อพี่ตั้มก็มีโอกาสได้รถกันเนี่ย
ครับ
ไปกันหลายคันแล้วนะนะในรถสูงมาก
คือผมผมผมกระซิบให้นิดนึงนะผมมาถนัดเรื่องการทำให้เป็นหนี้
อืม ค่ะ
นะอยากเป็นหนี้มาหาผมนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ชื่อตั้มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ท่านอื่นให้บริการคุณนะคะ เพราะว่าบางทีพี่ตั้มก็คืองานเยอะมากตอนนี้นะคะ
ครับผม
ก็ดูแลกันได้ทุกๆคนเลยนะคะ กับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 รถบ้านพลอยขวัญ คอมเมนต์มาเลยก็ได้นะคะโอเค
ครับผม
คันนี้ฝากไว้เลย
ส่วนที่จะมานะครับข้าวไม่ต้องกินมามากินที่นี่น้ำไม่ต้องกินมามากินที่นี่
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รถบ้านพลอยขวัญเรามีบริการทุกอย่างเลย
นะครับ เดี๋ยวผมอ่ะจะให้คนทีมงานผมมาไปถ่ายดูนะว่ามีซุ้มกินข้าวมีมีทานข้าวมีมีน้ำบริการให้เพราะฉะนั้นรองรับท่านเพียงพอแน่นอนไม่ว่าท่านจะมาเป็นสิบคนผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ ใช่ นี่ยืนยันค่ะเข้าไปดูในเพจของเราได้เลยนะ
ครับผม
เพจ Facebook ได้เลยว่า เออ เราดูแลลูกค้าทุกคนนี่ชื่นใจมากๆเลยนะเวลาลูกค้ามาจากต่างจังหวัดแล้วแบบมาหาเราเหมือนมาบ้านมา
ครับ ไม่ซื้อไม่ว่าแต่ขอให้กินอิ่มก่อน
ไม่ เออใช่ค่ะ
นะครับ
โอเค รถบ้านพลอยขวัญเรานะคะ
โอเค
ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
กดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์เลย
เช่นเดียวกันครับฝากกดติดตามนะครับช่องตั้มวิสารนะครับ
โอเค ค่ะ
อ่าหรือช่องรถบ้านพลอยขวัญนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะนำรถ
ใช่ค่ะ นะ ดูเลยค่ะ
เข้าใหม่คันไหนมานำเสนอกันครับผมวันนี้ตั้มไปก่อนครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า